ว FC พี่เต็มมาสงสัยนอนหมดแล้ว นอนหมดแล้วมั้ง เดี๋ยวขอสัก 10 นาที ทักทาย มันได้เว้าแล้วเนาะ เผื่อเพิ่นมาเบิ่งย้อนหลังหั้นนะ เพิ่นสิว่า เอ้า คือบ่เห็นพี่เต็มขึ้นไลฟ์ ปานนั้นว่าสิมาไลฟ์ ปานนั้นว่าสิมาไลฟ์ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม บ่เห็นมา เพิ่นสิว่าจั่ง ขอโทษนะคะที่ผิดนัดนะคะ ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่พี่เต็มผิดนัดเนาะ ขออภัยหลายๆ นะคะ ขออภัยหลายๆ เด้อที่ผิดนัด นัดไว้แล้วบ่ได้มา 23 23 มีคนคิดถึงใครเนาะ จะคิดถึงพี่เต็มหนอ หนอ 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 วิเดสะ สวัสดีค่ะ สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ พอดีว่า นัดว่าสิมาขึ้นไลฟ์ตอนช่วงเวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มเนาะ ช่วงอันทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม ฮอด 4 ทุ่มแหม พี่เต็มว่า 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มเนาะ ตอนนี้ผัด 5 ทุ่มกว่าแล้วหั้นนะ สวัสดีสี่ท่านนะคะ ว่าสิมาทักทายก่อนนอน 5 ทุ่มกว่าแล้ว ล้างมือก็บ่รอด ไปก้านเขียดมา ฝนตกนะคะ ฝนตกแล้วพี่เต็มละไปไต่กบมา พี่เต็มละไปไต่กบมา เดี๋ยวอันมื้ออื่นสิถ่ายให้เบิ่ง มื้อนี้มันอันนั้นแหละ มันเอาไปถ่ายบ่ได้ เอาโทรศัพท์ไปถ่ายบ่ได้ เพราะว่ามันฝนตกนะคะ มันฝนตกก็เลยเอาโทรศัพท์ไปถ่ายไม่ได้ ไปคนเดียวขี่มอเตอร์ไซค์ไป ขี่มอเตอร์ไซค์ไป ไปทั้งชุดทำงาน สวัสดีสี่ท่านนะคะ คือสิบ่มีคนเข้ามาหาพี่เต็มหลายดอกมื้อนี้ เพราะว่า Hi Mister Wrong <coughs> คือสิบ่มีคนเข้ามาหาพี่เต็มหลายดอก เพราะว่ามันดึกแล้วหั้นนะ อุ๊ย สวัสดีหกท่านนะคะ ขนาดว่าบ่มีคนได้นี่ ยังมีคนเข้ามาหาพี่เต็มหกท่านนะคะ พี่เต็มไปไต่กบมา ไปไต่กบมาพี่น้องจ๋า ก็เลยมาผิดนัด ขออภัยหลายๆ นะคะ ฝนตก ฝนตกก็เลยไปไต่กบไป แล้วก็เลยไปบ่ได้อันนั้นดอก ไปประมาณ ไปประมาณบ่ถึงชั่วโมงพี่เต็มไปนะคะ พี่เต็มไปไม่ถึงชั่วโมง แต่ว่าเพื่อมาอาบน้ำแม่นหยังมันก็ดึกไปนะ นี่เด้จ้ะ ไปทั้งชุดทำงาน พี่เต็มโพสต์เฟซแล้วนะคะ <laughs> ไปไต่กบ สวัสดีนะคะ ก็คือสิมีแต่อันอิหยังเกาะ FC ต่างประเทศนะคะ He is อะไร watching your video from India. Thank you, thank you. เพิ่นบอกว่าเพิ่นรับชมพี่เต็มจากอันอินเดียนะคะ I'm from Thailand. สวัสดี 19 ท่านนะคะ แวะมาทักทาย พี่เต็มว่ามีเรื่องสิเว้าปันฟังอยู่นะคะ เว้ย ขอบคุณหนึ่งไลค์นะคะ ขอบคุณหนึ่งไลค์นะคะ เต็มสิมีเรื่องปันเว้าอยู่ เดี๋ยวเอากบโชว์อีกก่อน พี่น้องมาหลาย เอากบโชว์อีกก่อนนะ ไปทั้งชุดทำงานเลย ไปไต่กบนะคะ พี่เต็มไปไต่กบมานะคะ พี่เต็มไปไต่กบมา ไต่กบมา นี่ล่ะเฟซบุ๊กนะคะ ใครจะแอดเฟซบุ๊กก็แอดได้เลยนะคะ กบตัวบักใหญ่ บักใหญ่เด้ นี่ นี่ แม่นผู้ใดเพิ่นมากดห่วงใยกบฉัน สิมาห่วงใยกบฉันหยัง <laughs> สิห่วงใยกบฉันหยัง ฉันสิเอามาปิ้ง สิห่วงใยกบฉันหยัง เนาะ พี่น้องจ๋า มาก็เลยไปยามแม่ป๋าเมื่อกี้นี้แป๊บหนึ่ง แล้วก็เลยมาขึ้นเวทีนะคะ สวัสดี 21 ท่านนะคะ สิขอจัก 10 นาที บ่ฮอดซ้ำดอก พี่เต็มอยากนอนแล้วนะคะ ได้จักโตละกบ ได้หลายอยู่จ้า ยังไม่นอนเหรอคะ สวัสดี 32 ท่านนะคะ อยากนอนแล้ว พี่เต็มว่าอยากนอนแล้ว แต่ว่าได้อันนั้นนัดไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่า เอ้า บ่เห็นขึ้นไลฟ์หั้นนะ โอ้ย ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามใหม่นะคะ ก็มีเรื่องจะมาแจ้งให้ทราบเนาะ แต่ว่าอัน FC อันตัวยงเพิ่นคือสิหลับปะพี่เต็มเบิดแล้วเนาะ บ่เห็นนะคะ ยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยก็แล้วกันนะคะ มาผิดนัดเนาะ ก็คือนัดไว้ช่วง พี่เต็มบอกว่าช่วงเวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม พี่เต็มว่า ฝนผัดมาตกลัดบัดนี้ ก็เลยไปไต่กบซะ สวัสดี 41 ท่านนะคะ อุ้ย ดึกขนาดนี้แล้วนะคะ บ่คิดว่าสิมีคนเข้ามาหาพี่เต็มหลายปานนี้ เข้ามาหลายๆ พี่เต็มเอากบอ้างอีกก่อน <laughs> เข้ามาหลายๆ เดี๋ยวเอากบอ้างอีกก่อน แหม ฉันไปไต่กบมานะคะ ฉันโพสต์เฟซบุ๊กแล้วเรียบร้อยนะคะ ฉันไปไต่กบมานะจ๊ะ ฉันก็เลยขึ้นมาไลฟ์ดึกนะจ๊ะ สวัสดี 48 ท่านนะคะ เนี่ยฉันไปไต่กบมานะจ๊ะ ฉันก็เลยไลฟ์ดึกนะคะ <laughs> ขอโทษขออภัยกันหลายๆ กันแล้วกันเนาะพี่น้องจ๋า หัวก็ยังบ่แห้งมาเปียก ไปทั้งชุดทำงาน เปียกเบิด หนาวก็เลยมานะคะ ไปคนเดียว ขี่มอเตอร์ไซค์ไป ขี่มอเตอร์ไซค์เลาะไปเรื่อยๆ เนาะ อันแนวคุบเป็นหยังก็บ่ได้เอา เอาของน้อยไปเต็ม ของน้อยเต็มยัดแน่น จนบ่มีหม่องใส่ อันคิดพ้อว่าในใต้เบาะรถมันมีถุงน่ะ เอาถุงมาใส่บัดนี้ หมดอันนั่นแหละก็เลยมา ไปคนเดียว <laughs> ไปคนเดียวก็เลย อันนี้เนาะพี่น้องจ๋า ขอบคุณ 33 ท่านที่เข้ามาอยู่กับพี่เต็มตอนนี้นะคะ ที่จริงอะ พี่เต็มว่าสิมาอันทักทายก่อนนอน ก็คือว่าสิมาเว้าเรื่องการหลังบ้านของพี่เต็มหั้นนะ ว่าการเคลื่อนไหวหลังบ้านหั้นนะ ที่พี่เต็มบอกว่าหลัง 4 โมงเย็นนะมันสรุปให้ก็สรุปให้ พี่เต็มก็บอกแล้วนะคะ แล้วก็ตรงอันแถบสร้างรายได้ที่พี่เต็มบอกว่ามันดู 4,000 ชั่วโมงยังไม่ได้ เบิ่งได้แล้วนะคะ เพิ่นอันนั้นแล้ว เพิ่นอนุมัติแล้วนะคะ 3,000 ชั่วโมงอนุมัติแล้วนะคะ อนุมัติแล้วเนาะ อนุมัติเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ขั้นตอนต่อไปก็คือ 4,000 ชั่วโมง บัดนี้ก็ถ้าตั้งค่า 4,000 ชั่วโมง รับโฆษณา เป็นได้บัดนี้พี่น้องจ๋า พี่เต็มกะจั่งใดล่ะ ขอ <laughs> คะแนนความสงสารจากพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนี่แหละค่ะ เป็นแรงผลักดันให้กับพี่เต็มเนาะ เป็น เขาเอิ้นอิหยัง เป็นอันทุนในการที่จะเดินหน้าต่อไปนะคะ นั่นก็คือการเสียสละเวลาอันมีค่าของท่านนะคะ มารับชมพี่เต็ม มันก็จะเป็นชั่วโมงสะสมให้พี่เต็มนะคะ เพื่อที่จะเก็บอีก 1,000 ชั่วโมงนะคะ ถ้าผ่านด่านนี้แล้วก็ถือว่าผ่านเบิดทุกด่านแล้ว บัดทีนี้ก็เหลือแค่ว่าเราจะสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้ดีแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับตัวพี่เต็มเองแล้วนะคะ ว่าพี่เต็มอาจจะสร้างสรรค์ผลงาน ถ่ายทอดให้ทุกคนได้ชมแบบมีคุณภาพดีแค่ไหนนะคะ จะได้น้อยได้หลายก็ขึ้นอยู่กับตัวพี่เต็มแล้วบัดทีนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือ ตอนนี้ยังขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่จะให้โอกาสพี่เต็มนะคะ ที่จะให้โอกาสพี่เต็มเดินหน้าต่อไปนะคะ ก็คือตอนนี้ก็ เหลืออีก 970 ชั่วโมงนะคะ เหลืออีก 970 ชั่วโมง ระยะทางบ่ไกลดอกพี่น้องจ๋า นครพนมเชียงรายเหมือนเดิมนะคะ <laughs> ไลค์ดู ไลค์ดัน ขอบคุณสองไลค์นะคะ อ๋อ ขอบคุณสองไลค์นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ 27 ท่านที่อยู่กับพี่เต็มตอนนี้นะคะ โอ้ พี่เต็มบ่คิดเลย บ่คิดบ่ฝันเลยว่าพี่เต็มขึ้นไลฟ์ดึกขนาดนี้ก็ยังมีคนเข้ามาหาพี่เต็มนะคะ ยังมีคนเข้ามาหา 27 คน ในเวลา 9 นาทีก็ยังมีคนเข้ามาแบบถึง 27 คน ก็ยังมีคนแบบมาจึ้งมาจูอยู่ถึง 9 นาทีหั้นนะ หั้นแหละ มื้ออื่นก็เดินหน้าต่อไปนะคะ เดินหน้าต่อไปในการที่จะทำคะแนนตรงนี้ให้มันผ่านเนาะ ผ่านคะแนนตรงนี้แล้วก็ ถ้าผ่านแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวพี่เต็มเองแล้วได้บัดนี้ว่าพี่เต็มอะจะสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้ดีแค่ไหน จะแบบว่าสิได้น้อยได้หลายจั่งใดก็ขึ้นอยู่กับตัวพี่เต็มเองว่าจะทำผลงานออกมายังไงนะคะ อันนี้ตอนนี้ก็ยังขอแรงเชียร์แรงใจจากทุกคนก็คือเก่าตลอดไปแหละพี่น้องจ๋า พี่เต็มจะได้น้อยได้หลายก็หนึ่งก็ขึ้นอยู่กับผลงานของพี่เต็มว่าน่าชื่นชมแค่ไหน สองก็คือการติดตามจากทุกคนนะคะ การติดตามจากทุกคนนะคะ พี่เต็มก็ถือว่าโชคดีนะคะ มีคนติดตามพี่เต็มค่อนข้างที่จะเร็วนะคะ จริงๆ แล้วอ่ะ พี่เต็มก็ทำช่อง เปิดช่องมาหลายปีแล้วนะคะ แต่เพิ่งมาทำได้ 2 ปี เข้าปีที่ 2 นะคะ แล้วก็เพิ่งมาจริงจังในปีที่ 2 นะคะ ปีแรกก็เฮ็ดแบบเล่นๆ หัวๆ ปีที่ 2 มาก็มาจริงจัง เพิ่งมาจริงจังนะคะ ใครที่รู้จักพี่เต็มเนาะ สิรู้ว่าแต่ก่อนน่ะพี่เต็มบ่ได้เฮ็ดนะคะ แต่ใครที่รู้จักกับพี่เต็มเนาะ เพิ่นสิรู้ว่าพี่เต็มเพิ่งมาจริงจัง มาแบบว่าตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดหั้นนะ แต่ก่อนก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเล่นๆ หั้นนะ ตอนนี้คือพี่เต็มมาใช้อินเทอร์เน็ตจากเครื่องนี้ใส่เครื่องนี้ สัญญาณของ AIS บ่มี พี่น้องจ๋า พี่เต็มก็งึดเป็นนำฝนตกบ่ สัญญาณ AIS ไม่มีนะคะ ทั้งๆ ที่เครื่องนี้น่ะจ่ายรายเดือนนะนี่ เครื่องนี้จ่ายรายเดือน พี่เต็มเว้าให้ฟังแล้วเนาะ อันค่าอินเทอร์เน็ตนะคะ ค่าอินเทอร์เน็ตของทรูหั้นนะ ค่าอินเทอร์เน็ตของทรูเนาะ เรื่องนี้ก็จำกัดเด้ ค่าอินเทอร์เน็ตของอิหยังเกาะ เครือข่ายแดง ขอเว้าเครือข่ายแดงก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิอันนั้นหั้นนะ เดี๋ยวสิว่าอันนั่นนู่นนั่นนี่อีกหั้นนะ พี่เต็มมาใช้ตั้งแต่สมัยเรียนปี 4 ปี 5 มาปี 5 นะ พี่เต็มละไป ข้อความนี้ถูกระงับเพื่อรอการตรวจสอบ อ๋อ บางทีอะข้อความถูกระงับกับมันบ่ได้อันนั้นหยังดอก มันไม่ได้อะไรนะ มันไม่ได้ร้ายแรงอะไร แต่บางทีอะเพิ่นตรวจสอบแล้วมันไม่โอเค มันก็จะถูกซ่อนไปนะคะ พี่เต็มมาใช้อินเทอร์เน็ตของอันเครือข่ายแดง เครือข่ายแดง เครือข่ายส้ม ตอนเรียนปี 4 ปี 5 มาปี 5 เขาก็เลยโทรแจ้งให้เปลี่ยนเป็นแบบรายเดือน ก็คือใช้เป็นแบบเติมเงิน และเติมเงินสมัครเน็ตเอา เติมเงินสมัครเน็ตเอาเนาะ ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่มีอันเป็นมือถือสมาร์ทโฟนแบบสมบูรณ์หั้นนะ ยุคแรกๆ หั้นนะ เป็นสมาร์ทโฟนแบบมีกล้องหน้ากล้องหลัง แล้วก็เป็นสมาร์ทโฟนแบบเต็มจั่งซี้ บ่มีปุ่มกดในยุคในสมัยนั้นเนาะ เป็นแรกๆ เลยนะคะ ตอนพี่เต็มเรียนปี 4 ปี 5 ทีนี้พี่เต็มก็ปรับตามเขาเป็นจ่ายเป็นรายเดือนหั้นนะ เป็นรายเดือน เดือนละ 99 บาท เพิ่นว่าเดือนละ 99 บาท พอใช้ไปแล้วบวกเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น จนเป็นเดือนละพัน จนเป็นเดือนละพันเสร็จแล้วอะ พี่เต็มก็เลยไปแจ้งกับทางช็อป ทางเซอร์วิสเขาหั้นนะ ไปแจ้งกับเคาน์เตอร์เซอร์วิสที่เขาให้บริการแบบเปลี่ยนเครือข่าย เปลี่ยน โอ้ย เปลี่ยนอันแพ็กเกจ เปลี่ยนนู่น เปลี่ยนอันโปรโมชั่นต่างๆ ค่ะ ไปเพิ่นก็เลยบอกว่าพี่เต็มอะส่งข้อความเกินอิหยังจั่งซี้ พี่เต็มเคยเว้าไปเทื่อหนึ่งละ เสร็จแล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นจะแก้ไขให้ ปรับลดให้ เสร็จแล้วปรับลด มันก็ลดแค่เดือนแรก เดือนต่อไปก็บวกขึ้น บวกขึ้นอีกคือเก่า พี่เต็มก็ไปแจ้งเปลี่ยนบัดนี้ เปลี่ยนเลย เป็นแบบเติมเงินเลย กับเพิ่นว่าเปลี่ยนให้เฮา พี่เต็มมาฮอดเฮือน พี่เต็มก็กวัดซิมถิ่มเข้าป่าตั๊ว อยากฮ้ายเนาะ สูนหั้นนะ เสร็จแล้ว มีใบแจ้งหนี้รายเดือนมา 1,200 กว่าบาท ทั้งๆ ที่เราเปลี่ยนเป็นแบบเติมเงินไปแล้ว แล้วก็จ่ายอันที่เหลือไปแล้ว ค้างไปแล้ว เสร็จแล้วอะ สวัสดีค่ะ คุณ GDM นึกว่านอนปะพี่เต็มแล้ว พี่เต็มไปไต่กบมานะคะ ก็เลย <laughs> นัดว่าอิหยังเกาะ นัดว่า 2-3 ทุ่ม 4 ทุ่มประมาณนี้เนาะ จนว่าตอนนี้ก็จะ 6 ทุ่มแล้วนะคะ <laughs> ไปไต่กบมาพี่น้องจ๋า หั้นแหละ เสร็จแล้วมีใบแจ้งรายเดือนมา พี่เต็มก็บ่จ่ายนะคะ ไม่จ่าย จนลากมาจนฮอดทุกมื้อนี้ พี่เต็มเพิ่งจ่ายไปเดือนที่แล้ว เป็นหยัง มีคนทักหั้นนะ มีคนเว้า ที่เว้าพื้นอันนี้แหละ เว้าพื้นเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนี่แหละ ที่พี่เต็มไปเปลี่ยนของเครื่องนี้นี่ เครื่องที่พี่เต็มไลฟ์สดอยู่นี่ มันเป็นแต่ก่อนเป็นเดือนละ 699 มันครบสัญญา 1 ปีแล้ว พี่เต็มก็เลยไปปรับลดมัน ถ้าครบแล้วอะ ถ้ามันเกินสัญญาเขา มันจะบวกเพิ่มอัตโนมัติ พี่เต็มก็ไปปรับลดแล้วหั้นนะ เป็นเดือนละ 212 นี่ 212 บาท ถ้าเบิ่งนี่ยังบ่ได้จ่าย เพราะว่าพี่เต็มจ่ายล่วงหน้าไปแล้ว 2 เดือน ถ้าเบิ่งเดือนต่อไปสิเป็นรอบที่ต้องจ่าย ว่ามันสิบวกชาร์จบ่ของเขียวนี่ เครือข่ายเขียว บ่มีสัญญาณมื้อนี้กะ AIS นะคะ บ่มีสัญญาณ ได้แชร์ของแคทใส่นี่ เครื่องนี้ MyCat นี่ เครื่องนี้ MyCat อีกเครื่องหนึ่งก็เป็น MyCat ที่ใช้สัญญาณ เดือนละ 100 เด้อ MyCat นี่ อีกเครื่องหนึ่งค่ะ เดือนละ 100 เอง อันนี้อาทิตย์ละ 25 บาท ตัวนี้ ตัวนั้นเดือนละ 100 อินเทอร์เน็ตพี่เต็ม อันนี้ 212 นี่ แพงกว่าหมู่ เว้าอันเครือข่ายแดงต่อเนาะ แล้วมีอันพี่เต็มละเว้าปันเขาเจ้าฟัง อันพี่คนหนึ่งก็เลยบอกว่า น้องเต็มไปจ่ายนะ ถ้าไม่จ่ายมันจะติดแบล็คลิสต์ เพิ่นว่ามันทุกวันนี้นะมันขึ้นบูโรนะ ไอ้ค่าอินเทอร์เน็ตหั้นนะ เมื่อก่อนนะมันไม่ขึ้น โนบูบาย เมื่อก่อนนะมันไม่ขึ้น เพิ่นว่าหั้นนะ พี่เต็มก็เลย เพิ่นละว่า ถ้าในอนาคตอะ น้องเต็มอยากออกรถอีก หรือว่าอยากดาวน์บ้านหรืออิหยังที่เป็นแบบใช้เครดิต น้องเต็มจะเฮ็ดบ่ได้ได๋ เพิ่นละว่าหั้นนะ พี่เต็มก็เลยตัดสินใจกดจ่าย กดจ่ายเสร็จแล้ว มีใบต่อสัญญามา เหมือนกันครับ เพิ่งไปจับอึ่งมาเหมือนกันครับ โอ้ย ได้หลายบ่คะ ได้หลายบ่ พี่เต็มละบ่ได้อึ่งนะคะ บ่ได้อึ่ง เพราะว่ามันตกบ่แฮง มันตกริน ได้แต่กบ ได้แต่กบห้าหกโตนี่ล่ะ กับเขียดนาหลายอยู่นะคะ พอได้ปิ้งนะคะ เขียดนาหลายอยู่ มันเต็มของก่อนก็เลยมา บ่ได้เอาของใหญ่ไปเนาะ กบสองสามโตมันก็อยากเต็มของแล้ว กบมันโตใหญ่หั้นนะ เทิงเขียดเทิงหยังแหน่ เต็งกัน แล้วก็หนาวนำ ก็เลยมา พี่เต็มก็ไปทั้งชุดทำงาน ไปทั้งชุดเหลือง ไปทั้งชุดทำงาน ชุดเหลืองในมื้อนี้วันจันทร์เนาะ นั่นแหละ ไปทั้งชุดทำงานก็เลยมา หนาว ว่าสิขี่มอเตอร์ไซค์เลาะไปเบิ่งเล่นๆ ทีแรก ขี่ไปขี่ไปก็จับเอา จับเอา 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 ไคแต่บ่แม่นว่ากลับมาแล้วมีแต่คันคากหั้นนะ ไคแต่ว่ากลับมาแล้วเป็นกบอีหลีอยู่ <laughs> เพราะว่าเป็นหยัง เพราะว่าได้หักขาอยู่หั้นนะ โตใหญ่แฮงเด้ รุ่นแบบหักขาแบบ พี่เต็มมามือน้อยๆ เนาะ บัดนี้กุมหักขาอยู่คนเดียว <laughs> แท้ๆ ได้นี่ บ่ธรรมดาได้นี่ ไม่ธรรมดานะ คนคนนี้นะ ไม่ธรรมดา <laughs> มีการกบมานะคะ พี่เต็มจ่าย ว่าเพิ่นจ่ายอันนั้นเนาะ จ่ายอินเทอร์เน็ต จ่ายเสร็จแล้วอะ เพิ่นต่อสัญญาให้พี่เต็ม แต่พี่เต็มไปเคลียร์แล้วล่ะ ไปเคลียร์แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเตือนเนาะ เป็นอุทาหรณ์ เป็นเตือนนะคะ แบบเผื่อว่าบางคนจะโดนเหมือนพี่เต็ม อย่าปล่อยปละละเลยนะคะ เขาอันนี้ได้แบบต่อสัญญาเป็นรายเดือนให้เรา แต่ถ้าเราไม่ไปเคลียร์ ไม่ไปอันนี้ มันก็จะคิดรายเดือนให้เฮา ทั้งๆ ที่ซิมบ่รู้อยู่ไส เบอร์บ่รู้อยู่ไส เฮาบ่สามารถใช้ได้ แต่มาคิดรายเดือนเฮานี่มันก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าซิมน่ะมันก็แทนที่มันจะหมดอายุไปแล้ว มันไม่สามารถที่จะมาต่อได้อะไร อุ้ย น่าเบื่อมากเลยนะคะ โดนหลายครั้งแล้ว อันเครือข่ายแดงนี่ พี่เต็มบ่ปรารถนาใช้เลย เอากบมาแลกอึ่ง เอากบมาแลกอึ่ง พี่เต็มไปอีหลีเด้นี่ โพสต์เฟซเรียบร้อยนี่ มาแล้วโพสต์เฟซเรียบร้อย ไปอีหลีนะ ไปทั้งชุดทำงานนี่แหละเนี่ย เปียกมอดยอด เปียกเบิด หั้นเดซะกบพี่เต็ม หั้นเดซะ เอาอึ่งมาแลก เอาอึ่งมาขาย อึ่งอันปากขวดแม่ไข่ บ้านเฮาเอิ้นอึ่งเผา อึ่งโผด อึ่งเผา แม่ไข่ต้มแซ่บๆ เนาะ ต้มแซ่บนั่นอึ่งแม่ไข่นะคะ แล้วอันเครือข่ายเขียวนี่ก็คือกันนี่ ถ้าเบิ่งว่า มื้อที่พี่เต็มไปเปลี่ยน พี่เต็มก็ยั้นคอมัน ใส่ขี้มัน พี่เต็มว่าอัน อย่าให้มันมีแบบบวกเพิ่มนะ ก็เลยว่า เพราะว่าคุณผู้เว้าคักแล้ว พี่เต็มก็เลยเว้าใส่มันว่า ที่ตอนเฮ็ดสัญญา ตอนอันสัญญาตอนโปรโมชั่น 699 บอกว่าแม็กสปีดบ่ลด บ่มีปรับลดก็คือเต็มทั้งเดือนหั้นนะ เต็มทั้งเดือนไม่มีการลดก็คือแม็กสปีดไม่ได้จำกัดหั้นนะ แม็กสปีดก็คือบ่จำกัด เมกนำ แล้วก็บ่ปรับบ่ลด ใช้ไปได้ 2 เดือนพี่น้องจ๋า แจ้งเตือนมาว่าปรับลด อินเทอร์เน็ตของคุณหมด แบบว่าความเร็วของอินเทอร์เน็ตของคุณหมด เอ้า หมดได้ไงหั้นนะ แล้วมาอันนี้ให้ อันเหตุผลเฮาว่า เป็นแบบนี้ เป็นแบบแม็กสปีดจำกัดเด้อบัดนี้ เอ้า พี่เต็มก็เลยว่า มันตั๋วเฮาแต่เดือนแรกๆ แหละ เอากบมาแลกอึ่งเด้อ นี่เอาอึ่งมาแลกกบ <laughs> แต่เวลาถ่ายนี่มันบ่ตัวใหญ่เนาะ ถ่ายนี่มันบ่ตัวใหญ่ มันบ่เห็นตัวใหญ่ เห็นแบบเหมือนตัวไม่ใหญ่หั้นนะ แต่ตอนคุบเอาคือจั่งใหญ่ พี่เต็มแบบรุ่นแบบโดดใส่เลย แล้วนอนทับเอาโลด <laughs> มือน้อยๆ นี่ หมานแท้เด้นี่ มือน้อยๆ นี่หมานแท้ พี่เต็มมักไปหาอยู่หากิน มักไปก้านกบก้านเขียด มักไปหาอยู่หากินตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาหั้นนะ นั่นก็คือเป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตที่ของพี่เต็มหั้นนะ ในการใช้ชีวิตของพี่เต็มหั้นแหละ หั้นแหละ แรกๆ พี่เต็มจั่งคิดว่าสิเฮ็ดอันชื่อช่องว่าอันวิถีบ้านข้อยหั้นนะ แต่ว่าทีเนี้ยมันไปบ่ได้ เพราะว่าเป็นหยัง เฮาบ่ได้ใช้ชีวิตแบบนั้นประจำหั้นนะ สวัสดีค่ะ คุณเสรีพิสุทธิ์ นี่ก็ดึกแล้วนะ ยังไม่นอนอีกหรือคน อ๋อ อันพี่เต็มไปไต่กบมา <laughs> เอาอ้างอีกก่อน อ้าง FC ก่อนเด้อ เนี่ย พี่เต็มเอาไปไต่กบมานะคะ ไปทั้งชุดทำงานแบบนี้เลย <laughs> เพิ่งมาอาบน้ำ เพิ่งมาอาบน้ำ อันสระหัว หัวก็ยังบ่แห้ง ก็เลยมาว่ากะว่าสิมาแวะมาทักทาย FC จักประมาณ 10 นาที มันบ่ 10 แล้ว 22 นาทีแล้วเนาะ พอดีคนนั้นก็เข้ามา คนนี้ก็เข้ามา พี่เต็มคิดว่าเพิ่นนอนเบิดแล้วนะคะ คิดว่าสิมีแต่แบบไทอื่นเข้ามาจั่งซี้หั้นนะ คิดว่านอนกันหมดแล้ว พี่เต็มก็เลยว่าจะทักทายสักประมาณ 10 นาที แล้วก็จะเป่าผมแล้วก็จะนอนแล้วหั้นนะ และก็มาเว้าปันฟังหลายอันหลายอย่าง แล้วก็หลังบ้านของพี่เต็มนะคะ ก็คือเคลื่อนไหวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเบิ่งชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงได้แล้วเนาะ อันตรง 3,000 นะเพิ่นอนุมัติแล้วนะคะ อนุมัติแล้วนะคะ ขึ้นอันให้สะสมเหรียญได้แล้ว แต่กะพุ้นแหละ พี่เต็มก็สิไปถ่าตั้งค่าอันเสียภาษงภาษีพร้อมกันกับ 4,000 ชั่วโมงพุ้นแหละ พี่น้องจ๋า ยังไงก็ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ พี่เต็มก็ได้จากพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนแหละที่เป็นอันนั้นให้พี่เต็มนะคะ ที่ให้โอกาสพี่เต็มเนาะ เป็นกำลังใจให้พี่เต็ม แล้วก็ให้โอกาสพี่เต็มที่ให้พี่เต็มได้แบบว่าทำช่องเป็นช่องของตัวเองหั้นนะ ถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน พี่เต็มก็บ่มี ไม่มีช่อง P'TEM Channel นะคะ ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่สามารถเป็นช่อง P'TEM Channel ได้เนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ใกล้แล้วเด้อ ใกล้แล้วเด้อ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้สิอันได้เงินแล้วบัดนี้ ใกล้สิคานแล้ว <laughs> บ่คานนะคะ บ่คาน ใกล้แล้วนะคะ คิดว่าใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบคุณผู้ติดตาม 9,050 คนนะคะ 52 ท่านตอนนี้นะคะ ที่ติดตามพี่เต็มเนาะ ได้บ่ได้รายได้จั่งใดก็พี่เต็มสิไปฉลองที่ 10,000 ซับ <laughs> ได้บ่ได้จั่งใดก็สิไปฉลองที่ 10,000 ซับ ได้บ่ได้ฉันก็สิฉลองอย่างเดียวนะคะ ได้น้อยได้หลายฉันก็สิฉลองอย่างเดียว <laughs> ฉันมักฉลอง <laughs> ฉันมักฉลอง ฉันมักม่วนอย่างเดียว ฉันก็สิฉลองนะคะ <laughs> เว้าตลกเฮฮา เห็ดอันนี้ก็ออกเนาะพี่น้องจ้า เห็ดเผาะเริ่มออก เห็ดเผาะเริ่มออกเนาะ สะออนเขาเจ้าไปหาเห็ดเผาะหั้นนะ สะออน สะออนเขาไปหาเห็ดเผาะ เดี๋ยวเห็ดนู่นเห็ดนั่นเห็ดนี่ก็ออก คนจัดฟัน คนดัดฟัน ยิ่งหน้าเด็กน่ารัก โอ้ ขอบคุณมากเลยค่ะ ว่าหน้าเด็กแล้ว พี่เต็มเฒ่าแล้วนะคะ 30 31 แล้วนะคะ ผมกดไลค์ให้คุณแล้วนะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณไลค์ที่ 2 จากคุณเสรีพิสุทธิ์นะคะ ขอบคุณหกท่านที่อยู่กับพี่เต็มตอนนี้เนาะ มันจะ 6 ทุ่มแล้วพี่น้องจ๋า เอาเป็นว่าส่งทุกคนเข้านอนเลยกันแล้วกันนะคะ มันจะ 6 ทุ่มแล้ว มื้ออื่นพี่เต็มสิไปทำงาน <laughs> ปลุกเอากันเด้อพี่น้องจ๋า ผม 35 ย่าง 36 อ๋อ ก็บ่ไกลกัน <laughs> ไม่ห่างกันเนาะ ไม่ห่างกันไกลเนาะ มันดึกแล้วพี่น้องจ๋า เอาเป็นว่าส่งทุกคนเข้านอนกันละกันนะคะ พรุ่งนี้ปลุกพี่เต็มไปทำงานด้วยนะคะ <laughs> ปลุกกันเด้อพี่น้องจ๋า จวดเอากันเด้อ สิตื่นทันบ่ซั่นเด้ หั้นแหละ ฝนก็แฮ่งตกรินๆ แฮ่งนอนคักแน่นอน แฮ่งแบบ จักพี่เต็มเป็นหยัง เป็นแบบถ้าฝนจะตก ถ้ามันมืดครึ้มมา มันสิเพลียตามตนตามโต เป็นแบบ บ่รู้อะ มันมีปฏิกิริยาตอบสนองกันแนวใดก็บ่รู้หั้นนะ หั้นแหละ สวัสดีครับ คุณกุ๊กสายช่างนะคะ พี่เต็มเข้าไปส่องช่องอยู่เด้อจ้ะ พี่เต็มเข้าไปเบิ่ง แต่บางอันพี่เต็มก็บ่ได้อันคอมเมนต์นะคะ บางอันพี่เต็มก็ไม่ได้เม้นต์นะคะ แต่พี่เต็มก็เข้าไปส่องอยู่นะคะ <laughs> ขอบคุณครับ มาเติมกำลังใจ เพิ่นว่าขอบคุณหลายๆ นะคะ พี่เต็มจะลงแล้วนะคะ จะส่งทุกคนเข้านอนแล้วนะคะ มื้ออื่นสิตื่นไปโรงเรียนสาย สิบ่ทัน มื้ออื่นวันหยัง บ่แม่นเวรซ้ำบ่ พี่เต็มเวรวันพุธกับเวรวันศุกร์ บ่แม่นเวรซ้ำบ่ มื้ออื่นวันอังคารเนาะ ทันอยู่ดอก ขอบคุณสำหรับอีกหนึ่งไลค์นะคะ ขอบคุณมากนะคะ มันดึกแล้วเนาะ เอาเป็นว่าส่งทุกคนเข้านอนเลยก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ผ่านเข้ามาหาพี่เต็มแล้วก็ออกไปแล้ว ขอบคุณเจ็ดท่านที่อยู่กับพี่เต็มตอนนี้ ขอบคุณทุกๆไลค์ ทุกๆเลิฟ ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ทุกๆการรับชม บ่ว่าสิรับชมพี่เต็มทางไลฟ์สด ผ่านทางคลิปวิดีโอ ผ่านทางช็อตวิดีโอ แล้วก็ติดตามพี่เต็มทางแถบชุมชนนะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ พี่น้องจ๋า พี่เต็มก็สิทำการเป่าผมแล้วก็นอนแล้วนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ส่งทุกคนเข้านอนนะคะ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะคะ สวัสดีค่ะ ไปเลยพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนเด้อ